ผมได้ทำคลิปเรื่องหม่อม The Elite of Devils ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่ผมลืมพูดถึงไป นั่นคือเรื่องของความน่าสะอิดสะเอียน แต่ความน่าสะอิดสะเอียนในที่นี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับรู เรื่องเกี่ยวกับตัวปลิง เรื่องเกี่ยวกับความดิบเถื่อนในหนังไส้พุงควักทะลักอะไรออกมา แต่เป็นเรื่องของ sex scene กูลืมใส่แว่นอีกแล้วแป๊บนึงนะ ตาแดงน่าเกลียด หนังเนี่ยเขาพยายามจะนำเสนอให้เรารู้จักกับไอซ์นะครับพระเอกของเรื่องนะ ซึ่งไอซ์เนี่ยเหมือนจะเป็นพวกที่มีปมทางใจเกี่ยวกับเรื่องของเออการถูก ล่วงละเมิดทางเพศจากแม่เลี้ยงอืมซึ่งในหนังเนี่ยการที่เขาสื่ออารมณ์ออกมาเนี่ยปกติเนาะในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศควรจะทำออกมาให้หดหู่แต่สิ่งที่หนังเขานำเสนอเนี่ยคือการที่ให้แม่เลี้ยงเนี่ยออกมาชักว่าวช่วยตัวเอง masturbate ให้กับไอซ์อ่ะซึ่งผมมองแล้วแบบเขาไม่ได้สื่ออารมณ์ออกมาให้ผมรู้สึกหดหู่รู้สึกน่าสงสารเด็กคนนี้แต่ มันกลายว่าออกแนว erotic อ่ะซึ่งนี่คือหนึ่งในซีนเปิดเรื่องนะแล้วผมจะต้องถูกดึงดูดให้อยู่กับซีนเปิดเรื่องด้วยฉากช่วยตัวเองเหรอ รวมถึงฉากต่างๆอย่างเรื่องฉากที่ไอซ์มีอะไรกับคุณครูอาจารย์เนี่ยเพื่อแลกกับการไม่ต้องมาเรียนซ้ำชั้นไม่ต้องเรียนซ้ำปีหนึ่งใหม่หรือว่าอย่างฉากที่มีอะไรกับหม่อมยิ่งหนัง horror อย่างเงี้ยฉาก sex scene ไม่ใช่เรื่องแปลกมีได้มีได้กับทุกเรื่องแต่การนำเสนอของเขาอะควรที่จะทำให้มันออกมาดูหม่นดูหดหู่ดูแล้วเราอินกับคนที่ถูกกระทำทางเพศแต่ทำไมเขาทำออกมาเหมือนกับอุ้ยมันต้องแบบอุ้ยคนดูต้องแบบเสียวซ่าต้องแบบอุ้ยดูดิแม่งอุ้ยมันโดนช่วยตัวเองว่ะมันไม่ใช่เนาะและผมอยากจะให้มันเป็นบทเรียนของหนังไทยผมใช้คำว่าหนังไทยเลยแล้วกันในเรื่องหลายๆเรื่องที่จะเกิดขึ้นว่าฉาก sex scene มีได้แต่ไม่ใช่มีแบบยัดเข้ามาให้เห็นว่าแบบให้คนดูเห็นแล้วแบบโอ้ยอยากจะหลบตาอยากจะรู้สึกสะอิดสะเอียนอ่ะสะอิดสะเอียนในที่นี้คือไม่ได้สะอิดสะเอียนแบบหดหู่ด้วยแต่มันเป็นการสะอิดสะเอียนแบบคุณยัดเข้ามาหรือเปล่าอ่ะคุณต้องการจะแบบสื่ออะไรอารมณ์เหมือนกับเราคุยกับคนที่เรายังไม่รู้จักมักจีกันมากแต่เขาเปิดบทสนทนาด้วยเรื่องของการช่วยตัวเองเรื่องของการมีอะไรกับคนอื่นอ่ะซึ่งเราฟังแล้วแบบมันดูตังหงิดตังหงิดอ่ะมันดูแบบ เราไม่อยากจะรู้จักกับคนคนนี้อ่ะนี่ยังไม่รวมถึง dialogue บาง dialogue อีกนะอย่างที่เพื่อนของไอไอพระเอกเนี่ยพูดว่าอะไรนะเฮ้ยมึงอ่ะ รูปก็หล่อพ่อก็รวยแถมควยก็ใหญ่ แล้วพวกเพื่อนพระเอกอ่ะแทนที่จะแบบเฮ้ยเฮี้ยมพูดเฮี้ยอะไรเนี่ยกลับกลายเป็นเฮ้ยจริงเปล่าเคยเห็นก็จริงเปล่าทั้งหญิงทั้งชายเลยผมดูแล้วแบบมัน cringe อ่ะในบทสนทนาของพวกผมเนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยผู้ชายวัยฉกรรจ์ด้วยกันเนี่ยมันไม่มีอะไรอย่างเนี้ยมันดูแบบ ตลกมากอะชมเพื่อนว่าอะไรชมเพื่อนว่าเอ้ยควยใหญ่รูปหล่อควยใหญ่รูปหล่อพ่อพ่อรวยควยใหญ่เออถ้าเกิดว่าควยเล็กอ่ะอาจจะมีอาจจะมีด่ากันอ่ะมีใช่ผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับไม่ได้ลามกจกกระเปดแต่ว่าในหนังเขาสื่ออารมณ์อย่างนี้จริงๆผมต้องการจะสื่ออารมณ์ให้เห็นว่าหนังเขาพูดอย่างนี้แล้วสิ่งที่พวกคุณได้รับจากที่ผมพูดอ่ะคุณรู้สึกยังไงนั่นคือสิ่งที่ผมอ่ะได้รับจากที่หนังเขาพูด เอาเวลาที่จะนำเสนอตรงเนี้ยไปทำให้พวกซีนของรูซีนของปลิงซีนของตับไตไส้พุงอ่ะมันดูน่าสะอิดสะเอียนอ่ะมันน่าจะดีกว่านะเขาเรียกว่ายังไงมันทั้ง cringe และก็น่าสะอิดสะเอียนในเวลาเดียวกันหมดเลยแบบโหอะไรวะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้คือผมแค่อยากจะต่อยอดจากที่ผมบ่นหนังเรื่องหม่อมไปคราวก่อนนี่แหละเพียงแต่ว่ามันมีจุดที่ผมลืมพูดไปซึ่งผมอยากจะขยายความตรงจุดนี้และอยากให้มันเป็นบทเรียนกับหนังไทยในเรื่องอื่นๆว่าคุณใส่มาได้ sex scene แต่อย่าใส่อะไรให้มันดูน่าสะอิดสะเอียนดูประดักประเดิดดูยัดดูเหมือนกับ sexual harassment อย่างนี้อีกเลยมันดูเป็นการลดทอนคุณค่าในหนังเรื่องนั้นลงไปด้วย ถ้าเขาทำออกมาในมุมที่มันดู dark ดูแบบหดหู่นั่นแหละเป็นการที่ทำออกมาแล้วแบบคุณผ่านเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกอินและเอาใจช่วยตัวละครตัวนั้นในสิ่งที่เขาถูกล่วงละเมิดทางเพศมาเราจะรู้สึกสงสารหดหู่รู้สึกเครียดชีวิตมึงหนักมากนะถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายก็เถอะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ